มาป้าหอมก่อน หอมอีกอันนี้
ไปกับไฟอ่างแหละแล้วแล้วหนูก็ปล่อยน้ำมันออกมาแล้ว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 เนี่ยมันก็ ปังออกเลย
อืมลูกชายเปียกหมดแล้วจ้าเล่นสงกรานต์คนเดียว อร่อยไหมลูก
ผักไม่ชอบเลย
หน่อย ไม่เห็นจดหมายของฉันหรือไง ฉันไม่อยากเป็นภาระของคุณอีก ตอนมาก็มาแบบเนี้ย ตอนไปก็ไป
มาหอมหน่อย มันเท่อีกแล้วชุดเนี้ย ชุดเท่เหรอ อืมอืมอืม
bye bye ปั๊บ bye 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 ก่อน
ไปเอาข้าวเร็ว
อร่อยไหมคะ
อร่อย
มาลงมือกันแล้วนะ
ไม่อ่ะ
โอ้หม้อนี้กินสุกี้กันเหรอคะ
ถูกยังวะเนี่ย
ลาดแล้วอ่ะ
ไหนเอาจิ้มน้ำจิ้มให้ดูซิ
ลองทานผมนะ
ร้อน เอาตะเกียบสิครับ เป่าก่อนนะ
กัน กัน
เอาสุกยังขึ้น
อืม
ยัง
สุกหรอก
ซันไหนจิ้มหอยให้ดูใหม่ดิ หนูชอบหอยเหรอ จิ้มเลยบอ
ดูข้องมันไม่ค่อยมีนะ อืมเสียงดูดนี่แหละเขาเรียกว่าของแท้
ไหนหันหน้ามาหาแม่ เอาหอยใส่ปาก
ไอ้ลุงดูดให้ป่ะ
เอาข้าวไปส่งเขา ครับส่ง
อะไรมาของปลาเหรอ ฮะ อะไรเนี่ย ฮะ
ค่ะ
ร้อนไหมขับรถมา อืมร้อนไหมร้อนไหมร้อนไหม ร้อนไหม ร้อนไหมร้อนไหม
ไปไอ้อ้วนต้องสู้ๆนะตั้งใจทำงานเดินตอนหนูตื่นมาหนูไม่เห็นแม่อ้วนเลย
ไม่ร้องไห้ด้วย
อย่าร้องอย่าร้องไห้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้เจอกันแล้ว
โอเค สู้ๆนะ
สองอาทิตย์
ไม่ใช่พรุ่งนี้ สู้ๆนะไม่อ้วน
สู้ๆนะแม่อ้วน
อืม รักไม่อ้วนนะ
หนูรักแม่อ้วนนะ
บ๊ายบาย
รักมากๆกว่าป๊าป๊าเลย
บ๊ายบาย
เอาล่ะ คือพวกเราก็ได้อยู่เพลงนี้มานานพอสมควรแล้ว